ถ่ายอยู่ใช่ไหม
อ่า
อุ้ยอุ้ย ทุกคนคะตอนนี้เราอยู่ที่วัดปานประสิทธารามนะคะ ก็คือหรือว่าวัดปีกานะคะ อ่า วันนี้เป็นวันที่ยี่สิบสองนะคะ ซึ่ง วันนี้เราเรามาแล้วแบบเราตกใจมากเห็นทุกคนใส่ชุดไทยนะคะเราก็เลยแบบคิดว่าเอ๊ะมีงานอะไรหรือเปล่าก็เลยไปสอบถามมานะคะ ก็คือเดี๋ยววันที่ยี่สิบเก้านี้นะนัดกันใส่ชุดไทยนะคะ เดี๋ยว จะเป็นชื่องานอะไร เดี๋ยวขึ้นขึ้นป้ายให้อีกทีนะคะตอนนี้เราเดินสวน เพราะว่าเราตอนที่เราสอบถามอ่า เอ่อคนที่นี่นะคะเขาก็บอกว่าเออมีงานอะไรสักอย่าง ซึ่งเราฟังไม่ชัดนะคะ เดี๋ยวเราจะขึ้นก่อนให้ดูอีกทีค่ะ นี่เป็นตลาดน้ำนะคะ ซึ่งเขาจะมีการตักบาตรทางสายน้ำนะคะ ซึ่ง ได้ feel หนึ่งมากตลาด เดี๋ยวเราไป หาอะไรกินกันดีกว่าเพราะว่าตอนนี้เรา ใส่บาตรเสร็จแล้วนะคะ แล้วก็วันเสาร์หน้านั่นก็คือวันที่ยี่สิบเก้ามิถุนายนนี้นะคะ อยากจะเชิญชวนทุกคนมาที่นี่กันนะคะ แล้วเจอกันค่ะ อันนี้จะเป็นดนตรีสดนะคะ ซึ่งวันที่ยี่สิบเก้าก็มีเหมือนกัน
ไม่ได้พักต้องเขา
เครื่องร้อน ตามหาร้านขนมจีนค่ะ อ๋อนี่ไง
เอาอะไรลูกขนมจีนน้ำพริกน้ำยาลูก
น้ำพริกน้ำยา
น้ำยาป่าน้ำยากะทิวันนี้มีแกงไตปลาที่เผ็ดมาก
เอา เอาน้ำยาป่าผสมกะทิหนึ่ง
จ้าโอเค แป๊บหนึ่งนะ น้ำยาป่าเอาเอาใส่นี่แล้วเราไปล้างมาใส่เลย อ่ะมา
ที่หาที่กินนะ
เย็นมากเลยค่ะ
เย็นมากเลย
เย็นมากเลยค่ะ